เวลาที่ผมอยู่กับคุณครีมเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือน ตอนที่ผมอยู่กับเพื่อนของผมคนหนึ่งเลย
น้องเฟรดคงดีใจนะคะ ที่คุณนึกถึง
ขอบคุณคุณครีมกับทีมมากเลยนะครับที่ตั้งใจทำงานมากขนาดนี้ โปรเจกต์นี้มันสำคัญกับผมมากจริงๆครับ
โปรเจกต์นี้ก็สำคัญกับทุกคนค่ะ ฉันเชื่อนะคะว่าทุกคนใน Dreamer ก็อยากเห็น Dreamer เติบโตไปในทางของมัน มากกว่าที่จะเห็นว่า เปลี่ยนมือไปที่คนอื่นนะคะ
ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่วันนั้นผมตัดสินใจเลือกคุณครีมมา คุณครีมทำให้ทุกอย่างมันดีมากขึ้นจริงๆครับ สมัยที่พี่เบนเป็นหัวหน้านะครับ ทุกคนน่ะ กลัวพี่เบนมากๆแล้วเวลาทำงานก็จะเกรงไม่ relax เหมือนทำงานกับคุณครีมครับ
<laughs> สงสัยฉันอายุใกล้ๆกันกับน้องๆมั้งคะก็เลยคุยกันง่าย
อืม
คุณตุลเองก็ ยิ้มง่ายขึ้นนะคะ <laughs>
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือ น้องๆเขาเคยมาเล่าให้ฉันฟังอะค่ะว่า คุณตุล เหมือนเจ้าชายน้ำแข็ง
อืม งั้นผมก็ต้องยกความดีความชอบให้กับคุณแล้วล่ะครับ ผมว่าไม่ใช่แค่น้องๆหรอกครับที่ relax อะ ผมเองก็ relax มากขึ้นเหมือนกัน แปลกจังเลยนะครับ เวลาที่ผมอยู่กับคุณครีมเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือน ตอนที่ผมอยู่กับเพื่อนของผมคนหนึ่งเลย เวลาอยู่กับเขานะครับ ผมจะรู้สึก เป็นตัวเองมากจริงๆ
น้องเฟรดคงดีใจนะคะ ที่คุณนึกถึง
ทำไมคุณถึงรู้ว่าผมหมายถึงเฟรชครับ?